เมื่อก่อนคือรักอยู่ข้างกันมันคือแบบมันโอเคมันดีอะแล้วตอนนี้ทำไมถึงเปลี่ยนฮะ
รัก เราก็รักเคารพเราก็รักเคารพเขาไม่ใช่ว่าเราไม่เคารพแต่พอเรารู้เรื่องพวกนี้
ครับ อ่า
อยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
เขาก็จัดการเนี่ยหาเรื่องเราไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเขาพูดเองก็20 ปีเขาตัดชื่อเรามา
อืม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  ค่ะ
แบบตัดนิมนต์ไอ้นู่นไอ้นี่แล้วแค้น
ครับ
ก็มึงไม่พูดให้บทแต่กูแค้นมึงเรื่องอะไร
อืม
เออ
ต้องพูดดิอ๋อผมทำชั่วเองอ่ะมันมารู้ข้อมูลก็เลยต้องกำจัดมัน
โอ้
20 ปี20
โอ้
ปีหลวงพี่ไม่ได้ลงโบสถ์ไม่ได้ทำอะไรก็ถูกก็มึงตัดชื่อกูไม่ได้ออกกิจนิมนต์อะไรต่ออะไรก็ถูกก็มึงก็ตัดชื่อกู
อันนี้ไม่ได้แค้น
โอ้
พี่
ฝังหุ่นใช่ไหมฮะ
โคตรอดทนเลย20 ปีไม่เคยไปรับเงินไม่เคยออกงานก็ดีเหมือนกันไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณใคร
อืม
นี่ตั้งใจจะสาวไส้เลยใช่ไหมเจ้าคะ
องสาวโอ้โหสาวหมดส
โอ้
าวเลิก